ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Marvel Super War สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันกับสกินของหมอแปลกในภาคที่ 2 นั่นเองนะครับ จะเป็นหมอแปลกร่างไม่ได้นอนนะ เพราะว่าขอบตาดำมากๆ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูความลับของสกินนี้นะ เพราะในคลิปรีวิวผมยังไม่ได้โชว์ความลับให้ดูนะครับ โชว์แค่เอฟเฟกต์สกิลว่ามันสวยขนาดไหนเวลาที่เราสวมใส่สกินนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าความลับที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นความลับอะไรนะ แต่ถ้าใครที่เล่นเกมนี้มานานแล้วก็น่าจะพอรู้ความลับนี้กันสักพักแล้วนะครับผมส่วนถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะได้เห็นจากปกคลิปแล้วนะครับว่าความลับมันคืออะไร ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับ อธิบายความลับแบบสั้นๆเลยแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเราเลือกตัวละคร 5 ตัวนี้นะครับจะมีแคปมาเวลไอรอนแมน Professor X Spider-Man แล้วก็วานด้าถ้าเราทำการนำเอาตัวละครทั้ง 5 ตัวนี้เข้าประตูของ Doctor Strange เนี่ยมันก็จะทำการเปลี่ยนสกินให้โดยอัตโนมัตินะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกอย่างศาสตราจารย์ X นะตัวนี้ผมจะไม่มีสกินนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ถ้าผมทำการเอาตัวละคร Professor X เนี่ยเข้าประตูวาร์ปหมอไป มันจะเปลี่ยนสกินให้ผมไหมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ภาพในเกมอาจจะไม่ได้สวยเหมือนปกติที่ผมอัดนะ เพราะตอนนี้เนี่ยผมเล่นเกม
Fight for peace is a paradox we all inhabit.
Marvel Super War ผ่าน โปรแกรมจำลอง อยู่นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ด็อกเตอร์สเตงเนี่ยทำการเปิดประตูนะครับผมแล้วก็ให้ศาสตราจารย์ชาลเซเวียเนี่ยทำการเข้าประตูไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนสกินเป็นประมาณไหนนะครับ ก็จะให้หมอทำการเปิดประตูเลยแล้วกันนะครับ เปิดประตูเรียบร้อยเราให้ศาสตราจารย์เนี่ยเดินเข้าไปใน
I will rest only when we have achieved final justice.
ประตูนะ นี่นะครับจะเห็นได้ว่ารถเข็นของศาสตราจารย์เนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองนะครับและก็เสื้อเนี่ยก็จะเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะ อันนี้ก็จะเป็นของตัวศาสตราจารย์เอกนะครับที่จะเปลี่ยนมาเป็นสกินอันนี้นะ เพราะตัวละครศาสตราจารย์เอกเนี่ยมันมีเพียงแค่สกินเดียวเท่านั้นนะครับก็เป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาก่อนจักรนอตแค่เดือนเดียวนะ ก็เลยยังไม่มีสกินอะไรมากมายนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูตัวละครตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับอย่างเช่นตัวละครอย่างไอรอนแมนนะตัวนั้นมีสกินเยอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะทำการเปลี่ยนเป็นสกินไหนบ้างนะครับสำหรับตัวละครไอรอนแมนเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 สกินนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าตอนที่มันทำการเข้าประตูวาร์ปหมอไปแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสกินไหนนะแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะเปลี่ยนเป็นสกินสีดำนะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็น 3 สกินอันล่างนะคือถ้าเป็น 3 สกินอันล่างเนี่ยมันจะว้าวมากๆเลยนะครับเพราะว่าทั้ง 3 สกินล่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์สกิลที่ค่อนข้างสวยมากๆจะต่างจากสกินสีดำนะครับแค่เปลี่ยนโมเดลเท่านั้นไม่ได้มีการเปลี่ยนสกิลในเกมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าไอรอนแมนเนี่ยทำการเข้าประตูวาร์ปหมอร่างชั่วจะเปลี่ยนเป็นสกินไหนเดี๋ยวเราก็ใช้ด็อกเตอร์เซงเนี่ยทำการเปิดประตูนะครับแล้วเรามาดูกันว่าไอรอนแมนพอวาร์ปผ่านประตูไปแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสกินไหนนะครับ ก็หมอแปลกก็ทำการเปิดประตูไปเลยนะครับผมแล้วมาดูกันว่าจะเปลี่ยนเป็นสกินไหน เป็นสกินสีขาวนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเกินคาดนะตอน
I have some new ideas for this suit.
แรกผมคิดว่าจะเป็นสกินสีดำนะครับก็สกินสีขาวในเอฟเฟกต์มันก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะราคาเรียกว่าแพงเอาเรื่องเหมือนกันสำหรับสกินอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นท่าทางตัวละครนะครับ เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะ แต่ที่ผมอยากรู้ก็คือถ้าสมมติว่าตัวละครตัวนี้ที่เราเปลี่ยนสกินไปแล้วเนี่ยถ้าเราเอามันไปตายนะครับหรือว่ามันเกิดตายขึ้นมาสกินจะยังอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็ไปพิสูจน์ด้วยกันนะครับ ให้ป้อมยิงไปเลยนะ มาดูกันว่าถ้าตายไปแล้ว skin จะคงอยู่ไหม เหมือนว่าตายไปแล้วจะกลับมาเป็นร่างปกติเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าสมมติว่าใน1เกมเราตายไปแล้วเราทำการเข้าประตูวาร์ปหมออีกรอบหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยน skin ได้อีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะก็เดี๋ยวขอเดินทางไปหาด็อกเตอร์สเตนก่อนนะครับ ตัวละครไอรอนแมนเป็นตัวละครที่บินได้นะครับแต่พอมาอยู่ในเกมนี้เนี่ยดันบินโคตรช้าเลยนะ ก็ให้หมอทำการเปิดประตูเหมือนเดิมนะครับ โอเคแล้วไอรอนแมนก็เข้าประตูไป ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับเหมือนกับว่าใน1เกมเนี่ยเราจะสามารถทำการเปลี่ยน skin ให้ตัวละครได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับถ้าตายแล้วก็คือตายเลยนะครับจะไม่สามารถทำการใช้ skin ได้ใหม่นะครับหรือว่าเข้าประตูแล้วเปลี่ยน skin ได้ใหม่นะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนในช่วงของ Spider-Man ภาค2นะครับที่ตอนนั้นถ้าใครเล่นเกม Marvel Super War ก็จะรู้ว่าถ้า Spider-Man เนี่ยเข้าประตูวาร์ป Doctor Strange ก็จะทำการเปลี่ยนเป็น skin จากหนังในทันทีนะครับถ้าใครทันนะแต่ถ้าใครไม่ทันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นี่แหละครับผมสำหรับการเปลี่ยน skin ของ Doctor Strange เพียงแต่ว่า Doctor Strange ร่างชั่วนี้เนี่ยมันจะสามารถทำการเปลี่ยนได้หลายตัวละครนะครับไม่เหมือนตอนของ Spider-Man นะที่จะเปลี่ยนได้แค่ Spider-Man ตัวเดียวก็เดี๋ยวเราไปดูตัวละครตัวต่อไปอย่าง Cap Marvel หรือว่ากัปตันมาเวลกันนะครับสำหรับตัวละครกัปตันมาเวลเนี่ยก็จะมี skin อยู่ทั้งหมด3 skin นะครับก็ถ้าจะอ้างอิงจากตัวละครไอรอนแมนเมื่อกี้นะผมคิดว่า skin ที่จะเปลี่ยนเนี่ยน่าจะเป็น skin อันนี้นะครับสงครามอวกาศซึ่งราคาค่อนข้างแพงมากๆเลยนะครับจะอยู่ที่918เหรียญอวกาศนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้ามันทำการเข้าประตูวาร์ปหมอเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น skin นี้อย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้หรือเปล่า เราก็ให้หมอแปลกเนี่ยทำการเปิดประตูเลยนะครับและมาดูกันว่า skin ที่กัปตันมาเวลจะเปลี่ยนเนี่ยจะเป็น skin อะไร ก็รอเข้าประตูสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วพอโผล่จากประตูเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็น skin หุ่นยนต์อย่างที่ผมคิดเอาไว้จริงด้วยนะครับผม skin ราคา 918 เหรียญอวกาศนะครับเรียกว่าเป็น skin ที่แพงที่สุดของกัปตันมาเวลเลยก็ว่าได้และเอฟเฟกต์ skin นี้ก็สวยที่สุดด้วยนะครับก็ถือว่าดีนะครับผมเป็นไปตามที่ผมคาดหวังเอาไว้นะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับตัวต่อไปที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างสกาเลตวิชหรือว่าวานด้านั่นเองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าจะมีบทเด่นใน Doctor Strange ภาค2นะครับผมเองก็ยังไม่ได้ไปดูเหมือนกันนะส่วน skin ของสกาเลตวิชในเกมเนี่ยก็ถือว่ามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับจะมีทั้งหมด5 skin ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครวานด้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็น skin อันไหนนะก็ให้หมอทำการเปิดประตูเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวละครวานด้าจะเปลี่ยนเป็น skin อันไหนนะ เป็น skin อันนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็น skin ที่มีชื่อว่า House of M นะครับจะเป็น skin ที่วานด้าเนี่ยจะไม่ใส่รองเท้านะและตัวละครก็จะลอยอยู่ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับและผมคิดว่าถ้าหลังจากวันที่ 20 แล้วมี skin วานด้าเข้ามาในเกมนะผมคิดว่ามีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนไปเป็น skin วานด้าที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะแต่เราก็ต้องมารอดูกันว่าหลังจากวันที่ 20 เนี่ยจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่านอกจากการ re skill หมอนะครับก็หมออันนี้นะครับผมในวันที่ 20 เนี่ยผมขออธิบายตรงนี้เลยละกันมันจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ skill นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะปรับเปลี่ยนยังไงนะเราก็ต้องมารอดูกันงั้นสุดท้ายเราก็ไปดูกันที่ตัวละครสไปเดอร์แมนกันนะครับว่าถ้ามันเข้าประตูหมอไปแล้วมันจะเปลี่ยนไปเป็น skin อะไรเพราะตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครในเกมที่มี skin เยอะมากๆ สำหรับตัวละครสไปเดอร์แมนเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 สกินเท่าตัวละครสกาเลตวิชเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสกินไหนนะครับผมเพราะว่าตัวละครสไปเดอร์แมนเนี่ยก็จะมีสกินอยู่ 2 โทนหลักๆนะครับก็คือสีดำกับสีแดง ส่วนอันล่าสุดเนี่ยโลกแห่งเกมก็จะเป็นสีฟ้าแดงนะ มาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสกินไหนนะครับเราก็จะให้หมอเนี่ยทำการเปิดประตูเลยนะ แล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นสกินอะไรที่จะออกมาจากประตู หมอเปิดวาร์ปไปครับสไปเดอร์แมนก็เข้าไปแล้วแล้วก็โผล่มาเป็นสกินจากโลกแห่งเกมนะครับ สกินนี้ก็จะเป็นสกินใหม่ล่าสุดที่ราคาเนี่ยถือว่าเอาเรื่องมากๆนะ เพราะเอฟเฟกต์ของสกิลมันค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ ดูนะครับ อารมณ์จะเหมือนประมาณของ Rocket Raccoon แล้วก็ยอนดูนะ เรียกว่าตัวละครหมอแปลกร่างนี้เนี่ยถ้าเราสุ่มมันมาแล้วก็ทำการให้เพื่อนเล่นตัวละครทั้งหมด 5 ตัวนี้นะ ก็จะมีแคปมาเวลนะครับสไปเดอร์แมนวานด้าโปรเฟสเซอร์เอ็กแล้วก็ไอรอนแมนคือถ้าทีมเราเพื่อนเราเล่น 5 ตัวละครตัวนี้แล้วก็จะสามารถทำการเปลี่ยนสกินให้เพื่อนได้แบบฟรีๆเลยนะครับแต่ก็จะมีข้อแม้อยู่ที่เพื่อนร่วมทีมถ้าทำการเปลี่ยนสกินไปแล้วเล่นแค่อย่าตายเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการตายในเกม MOBA มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะเพราะงั้นถ้าใครจะให้เพื่อนเปลี่ยนสกินเนี่ยก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนตอน late game แล้วกัน ส่วนสกิน Doctor Strange สกินนี้นะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทก็ถือว่าคุ้มค่านะ เมื่อเราซื้อมา 1 สกินแต่ว่าได้มาถึง 6 สกินนะครับก็ 5 สกินเราจะสามารถเปลี่ยนได้ในเกมนั่นเองเอาล่ะคลิปเกม Marvel Super War คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม Marvel Super War คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ